สวัสดีค่ะ แม่จิ๊บ Yimwhan Family นะคะ ใน อี พี นี้นะคะ แม่จิ๊บจะมาพูดถึงเรื่องของการศึกษาทางเลือกเช่นเคย ก็คือเรื่องของ Homeschool นะคะ อี พี นี้จะเป็น How to ค่ะ ที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเรื่องของการศึกษาทางเลือกหรือว่า Homeschool นี่นะคะ มาลองฝึกเขียนแผนการศึกษาให้กับลูกๆของเรานะคะ ในระดับอนุบาลนะ ใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าจะเขียนแผนการศึกษายังไง มันยากไหม มันมีกี่ข้อ แล้วต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้าง อี พี นี้แม่จิ๊บจะมาทำแบบละเอียดละเอียดให้ดูกันค่ะ โอเคนะคะ สำหรับการเขียนแผนการศึกษาให้ลูกเนี่ย แม่จิ๊บแบ่งเป็นสอง อ่า สองขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือขั้นตอนของการแสดงความประสงค์ขอจัดการศึกษาและจัดทำแผนการศึกษาโดยครอบครัว ซึ่งก็เป็นเอกสารตัวแรกเลย ที่เราจะได้ยื่นกับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีคำว่าแสดงความประสงค์ขอจัดการศึกษาและนะคะจัดทำแผนการศึกษาโดยครอบครัวค่ะ ระหว่างครอบครัวเนาะร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ก่อนยื่นคำขออนุญาตจัดการศึกษาตามกฎกระทรวง <laughs> จะยาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเราอธิบายง่ายๆคือว่า หนึ่ง เราแสดงความประสงค์นะคะ แล้วก็จัดทำแผนการศึกษาโดยครอบครัวร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ หรือว่าข้อปฏิบัติต่างๆเนี่ยจะมาจากกฎกระทรวงนะคะ เรื่องของการศึกษาทางเลือก ซึ่งเป็นการศึกษาทางเลือกจากพรบการศึกษามาตราที่ สิบสอง นะคะ ทีนี้เวลาที่เรากรอกแสดงความประสงค์ใช่ไหมคะ แบบนี้นะ ตามเอกสารนี้เลยค่ะแล้วก็ส่งให้กับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ อย่างเช่นของแม่จิ๊บก็จะส่งให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง อ่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเนาะ บางคนอาจจะแสดงความประสงค์กรอกแบบนี้เฉยๆ โดยที่ไม่ได้แนบแผน แต่ว่าเขตของแม่จิ๊บเนี่ยต้องแนบแผนไปด้วย เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจแผนเบื้องต้นให้ว่าเราเขียนแผนถูกต้องหรือเปล่า ทีนี้ ในการเขียนแผนเนี่ยค่ะ เราก็ใช้แผนการเรียนรู้ของปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อ้างอิงนะคะ ตอนนี้ใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะ ซึ่งก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จิ๊บเปิดให้ดูเนาะ จะเป็นเล่มแบบนี้ สำหรับการเขียนแผนการศึกษาให้กับลูกๆนะคะ ในระดับอนุบาล ตอนนี้ปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แม่จิ๊บใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ค่ะ ซึ่งเป็นตามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าเราจะต้องมีการเขียนแผนการศึกษาให้ลูกเนี่ยอย่างไรบ้าง เห็นไหมคะ ในเอกสารตัวนี้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมี การใช้หลักสูตรสำหรับปฐมวัยนะคะ ว่าต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ประสบการณ์การเรียนรู้ การประเมินจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยค่ะ เราก็ใช้เล่มนี้ในการอ้างอิงนะคะ ตอนนี้อาจจะรู้สึก เอ๊ะ ดูมันเล่มใหญ่มากเลย มันต้องเขียนยังไง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเขียนไปด้วยกันเรื่อยๆ step by step เดี๋ยวก็จะเข้าใจนะคะ อ่ะ ทีนี้ตอนที่แม่จิ๊บส่งคำแสดงความประสงค์เนี่ย แม่จิ๊บก็ยื่นแผนตัวนี้ไปด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแผนคร่าวๆ ก็คือใส่รูปลูกทั่วๆไปเลยค่ะ ใส่ลงไป แต่ว่าแผนการศึกษาที่เรายื่นในขั้นตอนนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขตเนี่ย เขาจะเอาไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาให้เราแก้เนาะ ว่าเราต้องแก้อะไรกันบ้างค่ะ จากนั้นเมื่อเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ยื่นตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่ายื่นคำขออนุญาตจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว เห็นไหมคะ มันจะมีเอกสารข้างล่าง นี่ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราซูมดูเราจะเห็นเลยค่ะว่าจะมีภาพถ่ายทะเบียนบ้านของครอบครัวและผู้เรียนนะคะ หรือสำเนานะคะ บัตรประจำตัวประชาชน บลาบลาบลา มีแผนจัดตั้งที่การศึกษาที่จัดการศึกษา สำเนานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีตรงนี้ แล้วก็แน่นอนนะคะ มีข้อสุดท้ายแผนการจัดการศึกษาเนี่ยค่ะ ข้อนี้ที่เราต้องเขียนนะคะ ทีเนี้ยถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้สำหรับเขตแม่จิ๊บเนี่ยต้องแนบแผนการศึกษาที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยจำนวน หก เล่มด้วยกันนะคะ แบบนี้ เอ๊ะ เราจะเขียนแบบไหนแก้ไขแบบไหน หลายคนอาจจะกำลังงงนะคะ วันนี้แม่จิ๊บจะไปเป็น step by step ให้ดูเนาะว่าเขียนยังไงนะคะ โอเค เล่มนี้เลยนะคะ แน่นอนเล่มนี้ที่แม่จิ๊บเขียนอ้างอิงมาจากอันนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบนึง แม่จิ๊บเอามาจากเล่มนี้ มันจะมีพัฒนาการสี่ด้าน ร่างกายสังคม อารมณ์สติปัญญาค่ะ ให้เราได้เขียนตามเนาะ เป็นตารางนะคะ ทีนี้พอเราเขียนเนี่ย เราก็หารูปลูกมาใส่นะคะ แล้วก็แผนการเรียนนี้ของใคร ตั้งชื่อบ้านเรียนขึ้นมาเลยค่ะ ว่าจะเป็นบ้านเรียนอะไร บางคนก็ตั้งชื่อตามชื่อลูกเลย เหมือนของแม่จิ๊บ แม่จิ๊บก็ตั้งชื่อตามน้องเลยนะคะ บ้านเรียนภูมิพัฒน์นะ ผู้จัดการศึกษาเป็นใครนะคะ ใส่ชื่อของเราลงไป ใครที่เป็นคนจัดการศึกษาก็ใส่ลงไปค่ะ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ไหนก็ใส่ไปนะคะ ประจำปีการศึกษาอะไรก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมี อ่านี้รู้สึกว่าจะ จะวรรค เดี๋ยวนะ อันนี้ต้อง enter ลงมานะคะ ตัวนี้ตัวมันจะจบที่ปีการศึกษา สองห้าหกสาม แล้วก็ enter ลงมานะคะ อันนี้มันจะเด้งขึ้นมานิดหน่อย ต้องขอ ขออภัยด้วยเนาะ ทีนี้ข้อมูลในแผนเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่มาดูกันเลยนะคะ ข้อมูลในแผนก็จะมีข้อมูลพื้นฐานของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อชื่ออะไร วุฒิการศึกษาอะไรประสบการณ์นะ การทำงานนั่นแหละง่ายๆ อายุเท่าไหร่ อาชีพปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามข้อมูลของเรานั่นแหละเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ตามกฎกระทรวงระบุไว้ว่าเราต้องกรอกแบบนี้นะ ทีนี้ข้อสอง ข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนค่ะชื่ออะไร เด็กชายอะไร ชื่อเล่นอะไรนะคะ วันเดือนปีเกิด ประวัติการศึกษา เนี่ย เราก็ใส่ลงไปง่ายๆเลยค่ะ ทีนี้มันก็จะมี สองจุดหนึ่ง เป็นข้อมูลของผู้เรียน แล้วก็มีข้อมูลพัฒนาการต่างๆ สี่ด้าน ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมนะคะ แล้วก็สติปัญญา จริงๆมันเป็นสี่ด้านเนาะ แต่ว่าเราแยกออกมาให้มันเห็นชัดเจนนะคะ แม่ๆก็ใส่เลยค่ะว่าตอนนี้ลูกเราเป็นยังไงบ้าง อายุเด็กอายุสามขวบกว่าๆเนี่ยมีพัฒนาการยังไงนะคะ ก็เขียนไปเลยตามที่เราเห็นลูกเรานั่นแหละเป็นยังไงก็เขียนลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายอารมณ์ จิตใจสังคมสติปัญญา ซึ่งเด็กแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ทีนี้ อย่างแม่จิ๊บก็เขียนไปเลยนะคะ เช่นแบบเด็กน้องแบบเริ่มเป็นเด็กสามภาษาอะไรเงี้ย พูดภาษาล้านนา พูดภาษากลางนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ก็เขียนลงไปเลยว่าเป็นยังไง เป็นพัฒนาการทางด้านของสติปัญญาของน้อง ก็เขียนไป แต่ละคนเด็กแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ข้อสาม ระดับที่จัดการศึกษาแน่นอน ระดับปฐมวัยก็คือชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม นั่นเองนะคะ แล้วก็เหตุผลในการจัดการศึกษาของครอบครัว ทำไมถึงอยากทำบ้านเรียนหรือว่าโฮมสคูล ใส่เหตุผลลงไปในข้อนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างของแม่จิ๊บเนี่ย ยกตัวอย่างของแม่จิ๊บเนาะ แม่จิ๊บ เอ่อ รู้สึกว่านะคะ อันนี้ใช้ความรู้สึกในการตัดสินนะคะ รู้สึกว่าเด็กเนี่ยเขามีความหลากหลาย แล้วก็มีความสามารถเนี่ยมากมายซ่อนอยู่ในตัวเอง ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเฝ้าสังเกตแล้วก็ส่งเสริมให้ถูกต้อง ทฤษฎีพหุปัญญาของศาสตราจารย์โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ แม่จิ๊บชอบมากคือทฤษฎีเนี้ยจะพูดถึงความสามารถของเด็กที่มีหลากหลายด้านมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะคะ ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านอื่นๆอีกเยอะแยะ จะมีบทความด้วยที่แม่จิ๊บเคยเขียนไว้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่า ลูกของเราที่เกิดมาเนี่ย น้องจะมีความโดดเด่นเรื่องอะไร แต่ว่าถ้าเราได้จัดการแบบโฮมสคูลให้น้องได้อยู่กับตัวเอง เราได้อยู่กับลูกมากขึ้นนะคะ ได้ ได้เฝ้ามอง ได้สังเกตเนี่ย แล้วก็ส่งเสริมให้ถูกทางเนี่ย น้องก็จะค้นพบตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ และที่สำคัญแม่จิ๊บอยากจะปลูกฝังนิสัย lifelong learning หนูอยากเรียนอะไรหนูต้องบอกนะลูก แล้วก็แม่จะพาไปหรือพ่อจะพาไป เราจะช่วยกัน support เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของการเรียนเป็นเรื่องของคนในครอบครัว แล้วก็เป็นเรื่องของลูกด้วย อนาคตของลูกเนี่ย แม่จะสามารถ support อะไรได้บ้าง ตั้งแต่ปฐมวัยก็อยากจะใช้ทฤษฎีของ อ่า รอง อ่า ของศาสตราจารย์โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์เนี่ย มาใช้นำทางก็คือพหุปัญญา แม่จิ๊บชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็เลยเอาไว้เป็นเหตุผลในการจัดการศึกษาโดยครอบครัวในข้อนี้ค่ะ แล้วก็เล่าถึงเรื่องของ จุดมุ่งหมายของการศึกษาของการจัดการศึกษาเนี่ยเพื่ออะไรข้อสี่ค่ะ แล้วก็เขียนไว้เลยว่าสาเหตุที่เราต้องทำบ้านเรียนเนี่ยค่ะ อ่าอันนี้ซูมขึ้นนิดนึงเนาะสาเหตุที่เราต้องทำบ้านเรียนเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลยนะ ร่างกายสังคมอารมณ์สติปัญญาเราอยากเราแบบมีมีการวางแผนกับลูกยังไงนะคะ ลูกสามขวบนี้คุยรู้เรื่องแล้วนะ คุยกับเขาอย่างที่แม่จิ๊บบอก อี พี ก่อนหน้านั้นว่าก่อนที่จะมาทำโฮมสคูลเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้าง ห้า ข้อจำได้ไหมคะ หนึ่งในข้อ หนึ่งในห้าข้อคือการถามลูก แล้วก็หนึ่งในห้าข้อก็คือการคุยกันในครอบครัว นั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่เราสามารถเอามาใส่ในข้อสี่ได้เห็นไหมมันจะเชื่อมโยงกันมานะคะ จากนั้นรูปแบบการจัดการศึกษาเราจะมีรูปแบบการจัดการศึกษายังไง ปกติเด็กปฐมวัยอ่ะอยู่บ้านเป็นหลักอยู่แล้ว อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คือเป็นวัยที่เขายังไม่อยากจะออกจากอ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่หรอก แต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเรามีวิธีการจัดการศึกษาให้ลูกอะยังไงนะคะ อย่างแม่จิ๊บเนี่ยจัดการศึกษาโดยครอบครัวเดียวค่ะ ก็คือจัดการศึกษากันเองนะคะ ในครอบครัวนั้นแหละ แล้วก็มีการพาไปจอยกรุ๊ป พาไปพิพิธภัณฑ์ ไปหาเพื่อน ไปเล่น ไปคือจัดพื้นที่สภาพแวดล้อมในบ้านเป็นหลัก ให้อยู่ในบ้านเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเด็กน้องยังเล็กอยู่ แล้วก็น้องสังคมของน้องอ่ะจริงๆแล้วก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็จัดการศึกษาให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเขียนไว้การท่องเที่ยวบ้าง เปลี่ยนค่าเทอมเป็นค่าเที่ยวนะคะ แล้วก็เอาหลักการของ มอนเตสซอรี่ มาใช้ คือไม่ได้ใช้เต็มๆนะคะ adapt มาใช้เป็นบางอย่างอะไรเงี้ย ก็เอามาใช้กันได้ เขียนไว้ในข้อห้านะคะ ก็คือรูปแบบการจัดการศึกษานั่นเอง ทีนี้ข้อหก โครงสร้างเวลาเรียน การจัดสาระและประสบการณ์เรียนรู้ อันนี้ค่ะที่เราต้องไปอ้างอิงจากหลักสูตรตัวนี้ ตัวนี้ค่ะที่แม่จิ๊บขึ้นไว้ให้ แม่จิ๊บส่งไฟล์นี้ให้ได้นะคะ แม่จิ๊บเขียนไทม์ไลน์ในหนึ่งปีที่ทำโฮมสคูลให้ลูก แล้วก็รวบรวบรวมสิ่งที่จำเป็นในการที่จะทำโฮมสคูลระดับอนุบาลของลูกเนี่ยไว้ในไฟล์นี้ด้วย ใน ใน ยี่สิบสอง ไฟล์ด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเอาไปอ่านแล้วก็ adapt ใช้รวมถึงทำทำตามขั้นตอนที่แม่จิ๊บเล่าได้เลยค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตารางเนี่ยเอามาจากอันเมื่อกี้ค่ะ เอามาจากคู่มือหลักสูตรปฐมวัย สองห้าหกศูนย์เนี่ยค่ะ จะมีตารางให้เนาะ แล้วก็เอามาเขียนเอามาใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้นอกจากนี้เห็นไหมคะ นี่จะมีคุณลักษณะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะมีให้หมดเลยค่ะ เราเอาเอามา adapt เอานะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนาะ อ่ะ เล่าต่อ เล่าต่อ ทีเนี้ยมันก็จะมีตัวบ่งชี้สภาพที่พึงประสงค์ ปกติแล้วในการเขียน แผนการศึกษาเนี่ยจะเป็นระดับชั้นนะคะ เช่นอนุบาลประถมมัธยม จะไม่ได้จะไม่ได้แยกว่าอนุบาลหนึ่งเขียนเล่มหนึ่ง อนุบาลสองเขียนเล่มหนึ่ง อนุบาลสามเขียนเล่มหนึ่ง สำหรับเขตแม่จิ๊บจะรวมกันเลย คืออนุบาลหนึ่งถึงสาม เราก็เขียนให้ลูกเลยตั้งแต่สามถึงหกขวบนะคะ เขียนตามนี่แหละ ใครอยาก adapt ก็ adapt ได้เลยตามความสามารถของเด็ก เพราะว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เขียนไปได้เลย หนึ่งร่างกายสองมีเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะ สุขภาพจิตยังไงนะ การเคลื่อนไหว ศิลปะดนตรีนะคะ ก็เขียนไป รักธรรมชาติอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ การใช้ภาษาสื่อสาร อันนี้เป็นสิ่งที่มาจาก คู่มือหลักสูตรปฐมวัยนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดเองค่ะ แล้วแต่ว่ามันจะมีลักษณะ ที่สภาพที่พึงประสงค์เนี่ยที่เราจะแอดของลูกเราเข้าไปนะคะ เพิ่มเติมค่ะ ทีนี้นอกจากนี้นะคะมันจะมีข้อนี้ พอเราเขียนจนหมดละ ร่างกายสังคมอารมณ์สติปัญญา อยู่ในมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ แล้วก็สภาพที่พึงประสงค์แล้ว มันอาจจะเป็นคำพูดที่ตอนแรกแม่จิ๊บก็ยอมรับว่าแม่จิ๊บเข้าใจยาก เพราะว่าเราไม่ได้ จบเอกปฐมวัย หรือว่าสอนเด็กปฐมวัยมาก่อน แต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปว่านี่เป็นคำศัพท์ที่เขาใช้ในการ ออกแบบการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันเนาะ ทีนี้ มาถึงข้อนี้ข้อ หกจุดสอง เมื่อกี้ หกจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นการอ้างอิงตามคู่มือหลักสูตรปฐมวัยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ หกจุดหนึ่ง เนี่ยนะ ตัวนี้นะคะ แต่พอเป็น หกจุดสอง ปุ๊บ ของแม่จิ๊บเนี่ยค่ะ นี่แหละคือการศึกษาทางเลือก ทำไมถึงเรียก เรียกว่าการศึกษาทางเลือก ก็เพราะว่านะคะ เป็นการศึกษาที่เราพิจารณาตามความสามารถหรือว่าความสนใจของลูกเรานั่นเอง ซึ่งจะอยู่ในข้อ หกจุดสอง แม่จิ๊บเพิ่มอะไรบ้างนะคะ หกจุดสอง แม่จิ๊บเพิ่มร่างกายและกีฬา คือน้องอะไปว่ายน้ำ น้องชอบกีฬาว่ายน้ำ ก็เพิ่มข้อนี้เข้าไป ศิลปะและดนตรีนะคะ น้องชอบวาดรูป แม่จิ๊บก็เพิ่มข้อวาดรูปเข้าไปในข้อนี้นะคะ ด้านภาษาน้องชอบจริงๆน้องพูดภาษาเมืองอยู่แล้ว อู้กับเมืองอยู่แล้วนะเจ้าที่บ้านเนาะ กับคุณปู่คุณย่าก็อู้เมืองกันแล้วแหละอย่า แม่จิ๊บก็ใส่เรื่องของการพูดภาษาเมืองเข้าไปด้วย แล้วก็มีภาษาอังกฤษ ซึ่งแม่จิ๊บพูดสองภาษากับลูกค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งภาษาที่สนใจก็คือเรื่องของภาษาอีสาน เพราะว่าแม่จิ๊บเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็อยากจะสอนภาษาอีสานให้ลูก อ่ะ จะสอนภาษาอีสานเนี่ยให้กับลูกๆได้ ได้เรียนรู้ คือเราก็จะรู้ว่าสอนได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าน้องยังอนุบาลอยู่ แต่ว่าเราก็จะพยายามสอนนะคะ ด้านสติปัญญา ก็จะเอาเรื่องของสื่อการสอนแบบ มอนเตสซอรี่ มาใช้นะคะ แล้วก็ด้านการอ่าน อันนี้คือเน้นอย่างที่แม่จิ๊บเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านแม่จิ๊บจะเน้นอยู่ สาม เรื่องนะคะ คือเรื่องของ book ค่ะ เรื่องของหนังสือการอ่านนะคะ bilingual ก็คือเรื่องของเด็กสองภาษาค่ะ แล้วก็ phonics ก็คือการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษแบบ phonics เพราะว่าแม่จิ๊บเห็น ว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มันเป็นอะไรที่ฝึกได้ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยพยายามสอนลูก แต่ว่าจะยังไม่ได้เพิ่มเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะคะ การอ่านในบ้านของแม่จิ๊บเนี่ยหมายถึงให้ลูกชอบหนังสือมีความสุขกับการได้เล่นหนังสือ มีหนังสือเป็นเพื่อน ซึ่งจุดประสงค์จะต่างออกไปจากการอ่านออกเขียนได้นะคะ ดังนั้นข้อห้าการอ่านเนี่ยจึงไม่ใช่การอ่านแบบว่ามานีมานะกอไก่นะคะ แต่ว่าจะเป็นการเปิดเปิดหนังสือโอ้หนังสือคือเพื่อนฉัน แล้วก็เล่าเรื่องตามจินตนาการที่เห็นในภาพ อยากจะสอนให้เขามีวัฒนธรรมการอ่าน อ่า นะคะ นี่คือข้อห้าเนาะ จากนั้นมันจะมีเรื่องของกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เมื่อกี้เราเราเขียนมานะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในตารางนะคะ สิ่งที่เรามุ่งหวัง กลุ่มกิจกรรมที่เราจะให้ลูกทำ แล้วก็ความสนใจพิเศษ แล้วก็ใส่ไว้ในตารางนี้ อ่า ข้อเจ็ดการจัดประสบการณ์เรียนรู้นะคะ เนี่ยค่ะ แม่จิ๊บก็ใส่ไป สาม ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง จากประสบการณ์จริง เจ็ดจุดสอง จากทฤษฎีพหุปัญญาเนาะ เอามาประเมินลูก เจ็ดจุดสาม เน้นการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ เวลาที่ก่อนนอนแม่จิ๊บจะถามว่าหนูเรียนรู้เป็นยังไงบ้างวันนี้ พรุ่งนี้หนูอยากเรียนรู้อะไร อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามลูกพยายามฝึกให้เขารู้จักคิด แล้วก็รู้จักบอกความต้องการของตัวเอง รวมถึงส่งเสริมการการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning ด้วยนะคะ สื่อการเรียนรู้ก็มีหนังสือต่างๆ การออกเดินทางท่องเที่ยว รวมกลุ่มกิจกรรมที่น่าสนใจ ไปตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ไปเรียนรู้ข้างนอกหรือว่าในบ้าน ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะเขียนไว้นะคะ ต่อไปข้อเก้าเรื่องของการประเมินพัฒนาการแล้วก็การประเมินผลค่ะ เราก็เอาเนี่ยที่เราเขียนไปข้างต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเอามาก๊อป ก๊อปมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปสามช่องคือควรปรับปรุงพอใช้แล้วก็ดีค่ะ เวลาประเมินปลายปีเนี่ยเราจะได้มาติ๊กให้ลูกได้ว่าลูกเนี่ยมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราครอบครัวจะประเมินร่วมกับเขต เพราะว่าเราครอบครัวเนี่ยจัดการศึกษาให้เด็กชายภูมิพัฒน์เนี่ยร่วมกันกับเขต ดังนั้นครอบครัวกับเขตก็จะมาประเมินน้องคนนี้ด้วยกันนะ อันนี้ก็คือเรื่องของการประเมินนะคะ เห็นไหมคะ แม่จิ๊บเขียนลงมาตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อ สิบสอง แล้วก็ตามประสบการณ์นี่ นี่นี่ความเป็นโฮมสกูลมันอยู่ที่ข้อ เก้าจุดสอง นี่แหละ การประเมินเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะมีร่างกายและกีฬา ศิลปะและดนตรี ภาษา สติปัญญาการอ่าน ถ้าลูกๆของคุณพ่อคุณแม่สนใจต่างจากนี้เขียนใส่ลงไปได้เลยในตัวนี้นะคะ แล้วก็เขียนประเมินข้างหลังไว้ด้วยว่าปรับปรุงพอใช้แล้วก็ดี แล้วแต่ว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาใส่ไว้ตรงนี้ เป็นความสามารถหรือว่าความสนใจพิเศษของลูกเราเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในกลุ่มประสบการณ์ที่เขาเรียกว่ากลุ่มประสบการณ์ก็คือตรงนี้แหละนะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อสิบอื่นๆ ถ้าเราอยากเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนเนี่ย เราก็ใส่ลงไปในข้อสิบ อย่างแม่จิ๊บอะอยากให้ลูกเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่นที่บ้านปลูกถั่วปลูกผัก แล้วก็เน้นการขายผักอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลูกไปปลูกด้วย แล้วก็พาลูกไปขายหรือว่าช่วยย่ามัดถั่ว หรือหน้าบ้านนะคะ ญาติขายน้ำเต้าหู้เงี้ยค่ะ แม่จิ๊บก็ชวนลูกอะไปดูย่า ย่าขาย ย่า ย่าขายน้ำเต้าหู้เป็นยังไง เขามีวิธีการคิดเงินยังไง อะไรอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะซึมซับ ก็เลยเอามาใส่ในข้อสิบนะคะ นี่คือแผนการเรียนรู้ของเด็กอนุบาลค่ะ ค่ะ นี่แหละนะคะ คือแผนการเขียนแผนการศึกษาโดยครอบครัวนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเขียนให้ลูก ถ้าจะมีการจัดการศึกษาแบบทางเลือกที่เรียกว่าบ้านเรียน หรือว่าโฮมสคูลนะคะ หลายคนเนี่ยรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าไม่รู้จะเขียนยังไงนะคะ เราไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เราไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ เรามีคู่มือหลักสูตรปฐมวัย สองห้าหกศูนย์ ให้เรายึดนะคะ และแม่จิ๊บก็พาเขียน Step by Step ถ้าแม่จิ๊บอธิบายตรงไหนที่คุณพ่อคุณแม่ยังสงสัยอยู่นะคะ แล้วก็มีคำถาม คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะแอดไลน์มาถามที่ Line แอด Yimwhan Family นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าอยากได้ไฟล์ไทม์ไลน์ของการทำโฮมสคูลตั้งแต่ยื่นขอได้รับบัตรนะคะ ได้รับคำอนุญาต ไปจนถึงการจัดการเรียนการสอน แล้วก็การประเมินการแสดงผลงานหรือว่าซิมโพเซียม คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งอีเมลมาที่ Line แอด Yimwhan Family นะคะ แล้วแม่จิ๊บจะส่งไฟล์ทั้งหมดเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ไปศึกษาค่ะ ท้ายสุดนะคะ อย่าลืมเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มเรียนรู้อยู่บ้านค่ะ เพราะว่าแม่จิ๊บถ้ามีสื่อการสอนดีๆ หรือว่ามีทริคเทคนิคดีๆ ก็จะนำไปไว้ในกลุ่มเรียนรู้อยู่บ้าน รวมถึงเพจเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะ ช่อง Yimwhan Family ด้วย แล้วครั้งหน้า อี พี ต่อไป แม่จิ๊บจะมาคุยเรื่องราวของการศึกษาทางเลือก หรือว่าเคล็ดลับเทคนิคอะไร ติดตามได้ในช่อง Yimwhan Family และเพจเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะ มีคำถามคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย